ข้อ 6 นะครับ Where do you usually see this sign? คุณจะเห็นสัญลักษณ์นี้ที่ไหนเป็นปกตินะครับคำว่า usually คือเป็นปกติ นี่แปลแบบละเอียดยิบๆเลยนะเนี่ยนะครับ เพราะว่าถ้าจะแปลคร่าวๆก็คือคุณจะเห็นสัญลักษณ์นี้ที่ไหนเท่านั้นเองนะครับ แต่นี้ก็คือบอกคำว่า usually ด้วย ก็คือหมายถึงเป็นปกตินั่นเอง อันแรกคือ library ห้องสมุด Sport Club ก็ Sport Club ก็พูดทับศัพท์เลยก็ได้ Restaurant ร้านอาหาร ข้อ D Supermarket ก็ทับศัพท์ไปเลยว่า Supermarket บางครั้งเราไม่ต้องแปลนะครับ แต่เราก็ต้องดูสัญลักษณ์ด้วยนะครับว่ามันหมายถึงอะไร ข้อห้ามนี่เยอะมากเลยนะกฎนู่นกฎนี่นะเต็มหมดเลยนะครับ เราก็ต้องรักษาตามกฎระเบียบ จะไปโหวกเวกโวยวายก็ไม่ได้เพราะสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ของการพูดคุยนะครับ ที่ไหนนะที่เขาห้ามพูดคุย แน่นอน ที่ต้องใช้ความเงียบ ความสงบและสมาธิก็คือข้อ A library ห้องสมุดนะครับ เป็นยังไงครับ ฟินไหมครับ <laughs> ง่ายเนอะไม่ยากไม่ยาก เรื่องนี้ไม่ยากนะครับ แต่ถ้าใครอยากดูเต็มๆก็ติดตามเพจครู NiffyChris English ออนไลน์และเลื่อนลงมานะครับครูอธิบายไว้ทุกข้อเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับข้อนี้สำหรับวันนี้ goodbye ครับ บ๊ายบาย